สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเหรียญทองนะคะ นี่เลยมีสินค้ารองเท้าหัวโตพื้นสูง พื้นหนานะคะ เป็นงานติดการ์ตูนมาใหม่นะคะ ลูกค้ามีด้วยกัน2รุ่นนะคะ วันนี้รุ่นละ4สี สวยๆเลย มาใหม่มาไม่เยอะนะคะ ลูกค้าเป็นงานเข้าใหม่เลย ไซส์ 36 ถึงไซส์ 40 นะคะสำหรับรุ่นนี้รุ่นแรกนี่ติดการ์ตูนน้องหมีนะคะ สีจะเป็นสี two-tone แบบนี้เลย พื้นจะเป็นสีชมพูด้านนอกตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ อันนี้จะเรียกว่าขาวชมพูเนาะ พร้อมส่งเลย 36 ถึงไซส์ 40 นะคะ พร้อมส่ง ราคาจะอยู่ที่ชุดละ 1,050 บาทนะคะ ตกคู่หนึ่งคู่ละ 175 บาท นี่ อันนี้สีแรกนะคะ สีขาวเนาะ ขาวเป็นขาวพื้นชมพู แล้วก็ตัวนี้อีกสีที่2เป็นสีดำเขียวนี่ดำแล้วก็มีเขียวด้านในนะคะ อันนี้เป็นพื้น สายคาดเป็นงานสปอร์ตแบบนี้นะคะ พร้อมส่งเลยสวยๆพื้นสูงมากๆ ลูกค้าพร้อมส่งสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาไม่เยอะด้วยนะ นี่สินค้าเข้าตามนี้เลยนะคะ มีสีสีนะ อันนี้สีที่2นะคะ ต่อไปสีที่3เป็นสีชมพูค่ะ นี่175 บาทขายดีมากๆนะคะ เป็นรองเท้ารุ่นใหม่นะ หัวโต อันนี้เราอยู่ในมุมมืดไปหน่อยนะลูกค้า บรรยากาศหน้าร้านวันนี้แบบมืดมากๆ มี3สีแล้วเนาะ มีขาว มีดำ แล้วก็มีชมพู แล้วก็ครีม ครีมจะเป็นครีมส้มนะคะครีมส้ม สวยมาก ตัวติดการ์ตูน 175 บาทนะคะ สั่งได้เลย มาใหม่ๆเลยนะ แล้วก็อีกหนึ่งลายค่ะ มีสีสีเหมือนกัน อีกหนึ่งลายจะเป็นโบกระต่าย โบกระต่ายแครอทนะคะ มีสีสีแรกสีครีมส้มนะคะ ส้นตึกแบบนี้เหมือนกัน 175 บาทเท่ากันนะคะ สีที่2ค่ะ คือสีนี้ สีชมพู ที่2คือสีชมพูนะคะ เดี๋ยวหนูเอาไปให้นะ แล้วก็สีที่3คือสีขาว นี่ในสีขาวค่ะ ขาวข้างในเป็นชมพูนะคะ ติดอะไรสีทองแบบนี้เลย แล้วก็สีที่4คือสีดำ สินค้าเข้าไม่เยอะนะคะ ลูกค้า ใครสนใจนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจรีบทักหาแอดมินเลยนะ รีบสั่งซื้อกันได้เลย 175 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไล่สีกันใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้สีดำ ด้านพื้นเป็นสีเขียวนะคะ ดำเขียว 36 ถึงไซส์ 41 นะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นเบอร์คู่ เริ่ม 35 เนาะ 35 36 37 38 39 40 แล้วก็ 40 41 นะคะ เป็นไซส์แบบนี้เลยไซส์คู่นะ อันนี้สีดำเขียวค่ะ สีที่2คือสีขาวชมพู นี่สวยมากเลย ดำเขียวขาวชมพู แล้วก็ชมพูขาว อันนี้ชมพูพื้นเป็นสีขาวนะคะ อีกหนึ่งสีสำหรับรุ่นโบกระต่ายนะคะ นี่คือครีมส้ม แล้วก็มารุ่นน้องหมี รุ่นน้องหมีตัวนี้สีแรกสีครีมส้มค่ะ 175 บาท ส้นตึกแบบนี้เลย ครีมส้ม แล้วก็สีที่สองสีชมพูขาวค่ะ ชมพูขาว สีที่สามสีเขียวดำเขียว สวยมากดำเขียว ตัดกันแบบแมทช์มากๆ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ สีชมพู สีขาวชมพู สั่งได้เลยนะ เดี๋ยวลงภาพเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีตัวไหนใหม่ตัวไหนมารอติดตามกันได้อีกนะในไลฟ์เดี๋ยวหนูนำมาให้รับชมกันในไลฟ์รอติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ ไม่พลาดสิ่งใหม่ๆ สิ่งสวยๆงามๆแน่นอน